พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ธุรกิจทรัพย์ดิจิทัล PT คิดอยากจะทำอะไรบ้าง แล้วก็กำลังจะทำอะไรบ้าง เรียกได้ว่ามันเป็นก้าวแรกนะครับก้าวเล็กๆก้าวแรก PTG เลยก็ว่าได้สู่โลกของการเงินของอนาคต เริ่มจาก point แรกก่อนเลยนะครับว่า MAXBIT คืออะไร MAXBIT คือใคร MAXBIT เนี่ยอย่างที่ทางคุณรังสรรค์คุณพิทักษ์ได้มีการเกริ่นไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการ co-create สิ่งที่กลุ่ม PTG มีคืออะไรครับ Network Effect ก่อนจำนวน member 11 ล้านคนตอนนี้มีเป้า 30 ล้านถูกไหมครับ partner ที่เราไปจับมือด้วยนะครับในการ JV คือบริษัทสตาร์ทอัพชื่อว่าบริษัทยูนิตจำกัด บริษัทยูนิตจำกัดเขาทำอะไรนะครับเขาเป็น specialist นะครับที่เป็นสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ fintech เกี่ยวข้องเรื่องของ blockchain ของ digital asset โดยตรงนะครับซึ่งจริงๆทางบริษัทยูนิตเองเนี่ยก็มีการสร้างแพลตฟอร์มหรือว่าสร้าง wallet ให้ในบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเป็น natural partnership เลยกันเนาะบริษัทหนึ่งมี network บริษัทหนึ่งมีเครือข่ายมี brand recognition บริษัทหนึ่งมี know how มีเทคโนโลยีซึ่งจำนวนนี้เนี่ยบริษัท MAXBIT เนี่ยเป็นการร่วมทุนนะครับระหว่าง 2 บริษัท ซึ่งทั้ง 2 บริษัทเนี่ยได้มีการ commit กันว่าจะมีเงินลงทุนก้อนแรกนะครับก้อนแรกนะครับ300 ล้านบาทนะครับในการเพื่อมาทำอะไรนะครับ200 ล้านบาทหลักๆก็คือ 2 อย่างหนึ่งก็คือขอ license จากทางกลตแห่งประเทศไทยนะครับแน่นอนเพราะเราทำอะไรต้อง comply ตามกฎหมาย ซึ่ง license ที่เราน่าจะขอนะครับอันนี้ก็คือ exclusive preview ต้องแชร์เป็นครั้งแรกเลยก็คือน่าจะเป็นตัว Digital Asset Broker License นะครับอันนี้เรื่องที่1นะครับส่วนเรื่องที่ 2 แน่นอนก็คือพัฒนาแพลตฟอร์มการเทรดอันใหม่ มันจะต่างจากคู่แข่งอื่นๆที่มีในตลาดได้ยังไงนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังในสไลด์ถัดไปนะก็คือเราพยายามจะ target ตลาดที่มันใหญ่กว่า นะครับก็คือพยายามทำไงก็ได้ให้การซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยง่ายที่สุดใครก็เข้าถึงได้ แน่นอนทุกท่านก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไม PTG กลุ่ม PTG เนี่ยถึงตัดสินใจลงมาแข่งขันตลาดหลักๆเนี่ยก็คือมี 2 เรื่องหลักๆแล้วกันนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของเทรนด์เรื่องที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของ market size หรือไซส์ตลาดนั่นเองสำหรับเรื่องที่1เนี่ยเป็นเรื่องของเทรนด์ก่อนแล้วกันนะครับ จากวิจัยของกสิกร Research นะครับพบว่าตอนนี้การเปิดพอร์ตหุ้น month on month เนี่ยเดือนต่อเดือนอยู่ที่ 2.9%นะครับ ในระหว่างเดียวกันเนี่ยอัตราของพอร์ตการเทรดคริปโตณตอนนี้ก็คืออยู่การเปิดพอร์ตคริปโตขออภัยครับอยู่ที่ 27.6%คืออะไรครับแปลว่าอัตราการเติบโตของจำนวน user ที่โดยเฉพาะ user ที่เราเรียกว่า retail investor อะไรกันเนาะหรือนักลงทุนทั่วไปสูงกว่าพอร์ตหุ้น 10 เท่า ตัวเลขนี้โชว์ให้เห็นว่าอะไร 3 ปี 5 ปี 10 ปีในอนาคตนะครับคือเทรนด์มันเปลี่ยนละโดยเฉพาะการลงทุนของนักลงทุนทั่วไป และการลงทุนโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กวัยรุ่นหรือเด็กสมัยใหม่ ในอนาคตเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลน่าจะเป็นสินประเภทสินทรัพย์ที่คนลงทุนเยอะที่สุดค่อนข้างชัดเจน ส่วนมาของเรื่องที่2นะครับ market size แล้วกันนะครับ พบว่าจากวิจัยที่ทำโดย Digital Global Review 2022 พบว่าจากจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย 55 54.5 ล้านขออภัยครับคนเนี่ยณตอนนี้นะประชากรไทยเนี่ย 20.1% นะครับหรือว่าประมาณ 11 ล้านคนได้มีการเริ่มลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลแล้ว มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างช็อกมากสำหรับวงการเพราะว่ามันแปลว่าเนี่ยประเทศไทยขณะนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเมื่อพูดถึงเปอร์เซ็นต์สัดส่วนการลงทุนในคริปโต อันนี้ก็โชว์ให้เราเห็นชัดเจนในเรื่องของ market size ว่าคนไทยเนี่ยมีความเข้าใจตลาดนี้ได้ดี แล้วก็มีการเรียนรู้เร็ว แล้วก็โอกาสที่ตลาดนี้มันจะเติบโตไปมากกว่านี้ ตอนนี้แค่ 20.1%เนี่ยไปถึงเกือบ 100%เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าสุดท้ายทางผมหลายๆท่านในบริษัทนี้ก็เชื่อว่าสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยที่6ก็คือเราไม่สามารถขาดสิ่งนี้ได้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ต่างอะไรอินเทอร์เน็ต เราอาจจะ late to the market นะครับเรามาสายกันไปก็เปล่า จะไปสู้กับคู่แข่งในตลาดได้ยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ทางผมและก็ทีมงานทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจที่ดีนะครับว่าผู้เล่นในตลาดแต่ละผู้เล่นเนี่ยก็คือเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งเท่านั้นนะครับเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ก่อนที่ผมจะเข้าเหมือนกับ brief เชิงกลยุทธ์นะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างที่มันแตกต่างกว่าชาวบ้านขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับว่าอย่างที่ฟังจากคุณพิทักษ์คุณรังสรรค์มาเยอะนะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ PTG จะกระโดดเข้าไปแข่งในตลาดที่มีการแข่งขันสูง past record เนาะก็คือประวัติศาสตร์ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าเราไม่กลัวนะครับเราพร้อมที่จะแข่งขันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะแข่งขันเพื่อเป็น leader พอเข้ามาเชิงกลยุทธ์นะครับจริงๆเนี่ยกลยุทธ์ที่จะทำให้เราแข่งขันกับผู้เล่นอื่นๆได้เนี่ยจริงๆหลักๆมี 2 อย่าง อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการใช้ฐานเดิมนะครับลูกค้าฐานเดิมของเราหรือว่าที่คุณพิทักษ์คุณรังสรรค์เรียกว่า Max Citizen แล้วกันก็คือ Member Max Card เนี่ยซึ่งมีอยู่ 17 ล้านคนในการ kick start นะครับแพลตฟอร์มของเราธุรกิจของเราของ Max Digital Asset นะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะมีการวิเคราะห์ตัวเลขให้ฟังว่าโอเคตัวเลข Member เรามันเป็นยังไง มันสามารถ convert ได้เท่าไหร่นะครับอันนี้เรื่องที่ 1 ส่วนเรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของ positioning นะครับก็อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนพยายามจะ target กลุ่มคนที่เทรดคริปโตอยู่แล้ว5ล้าน 10 ล้านคนที่มีประมาณ 10 ล้านคนนะครับแต่ถ้าเรามองไปไกลกว่านั้นนะครับถ้าเรามองว่าเฮ้ย potential market size จะมีเป็น54.5 ล้านคน เราจะทำยังไงให้เรา attract คนพวกนี้เนี่ยมาเป็นเหมือนกับ first time crypto investor ได้ โอเคนะครับสำหรับ point แรกแล้วกันนะครับ point เรื่องของเอาฐานลูกค้าเดิมมาเสริมสร้างธุรกิจเหมือน kickstart แพลตฟอร์มของเรา ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะทราบอยู่แล้วว่าตามสถิติเนี่ยคนที่มีโอกาสที่จะสนใจลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลเยอะที่สุดคือคนที่อยู่ในช่วงอายุก็คือ 18ถึง40 หลักแล้วก็คือประกอบธุรกิจ white collar ก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศหรืออยู่ในเมืองอะไรก็แล้วแต่ ผมก็เลยไปเคาะตัวเลขของออกมาว่าจาก 17 ล้านคนณตอนนี้เนี่ยจำนวน user เรามีเท่าไหร่ที่เราสามารถ convert มาได้ในตัวแพลตฟอร์มนี้เราพบว่า user ที่อยู่ในช่วงอายุ 18ถึง40เนี่ยตอนนี้เรามี 7.3 ล้านคนก็เยอะมาก เยอะทีเดียวเลยส่วน user ที่อยู่ในช่วงอายุนี้ แล้วก็เป็นพนักงานออฟฟิศคือทำงานใน industry white collar ตอนนี้มี 1.5 ล้านคนนะไม่ต้องเยอะนะครับ แค่เรา convert 20%ของฐานเดิมของเราเราก็เป็นผู้เล่น top 3 ในตลาดแล้วนะครับ อันนี้ point แรก point ที่2 positioning แต่ว่าเรื่องของการ target ตลาดที่มันใหญ่กว่านั้นเนาะสิ่งที่เราพยายามจะทำหลักๆ แล้วเนี่ยมันปัจจัยมันมีแค่นี้เลย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นโฆษณาเกี่ยวกับ trading platform เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลเต็มไปหมดตอนนี้เต็มไปหมดพูดตรงๆก็คือมันใช้ยากนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเทรดหุ้นมาก่อนเนี่ยมันใช้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นโจทย์มันมีแค่นี้ครับทำยังไงให้ End user ทุกคนที่ต้องการจะมีหน้าที่ทำแค่ 2 อย่างนะครับ 1 ดูราคาครับ 2 ตัดสินใจว่าจะซื้อจะขายแค่นั้นแล้วในระหว่างเดียวกันทำยังไงให้ user มั่นใจแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยก่อนที่เขาจะกดซื้อกดขายไอ้ราคาที่เหมือนเราไปจัดหาให้มันเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วก็เกือบดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเชิงเทคโนโลยีแล้วกันที่ขอเรียกว่าเป็น key advantage หลักของเราอีกอย่างนะครับจากการที่ไป partner บริษัทยูนินั่นคือเรามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งชื่อ MAXBIT Smart Aggregator เทคโนโลยีนี้มันทำไงมันทำอะไรนะครับมันทำอะไรก็คือมันจะไป source ราคาจาก Digital Asset Platform ทุกเจ้าในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นท่านก็น่าจะรู้จักเจ้าสีเขียวอยู่แล้วเนาะไทยก็แล้วแต่แล้วก็หาราคาที่ดีที่สุดสำหรับ user นะครับเพราะฉะนั้นนะตอนที่ user execute แทบจะทุกรอบผมไม่กล้าตอบว่าทุกรอบ 100% แล้วกันนะเขาจะได้ราคาที่ดีในตลาดณตอนนั้นเรื่องของความคาดหวังของกลุ่ม PTG แล้วกันนะครับว่าโอเคเราไปโอ้โหร่วมลงทุนถึง300ล้านเนี่ยซึ่งจริงๆอันนี้เป็นก้อนแรกถ้ามันต้องมีการ raise fund เพิ่มในอนาคตเราไม่ได้ปิดกั้นเรื่องนี้เรามีความคาดหวังอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนนะครับความคาดหวังอย่างที่ทางคุณพิทักษ์คุณรังสรรค์เรียนแจ้งไปแล้วเรามีเป้าที่ค่อนข้าง ambitious ว่าภายใน 3-5 ปีเนี่ย non oil ต้องเป็น 50 40 50% ของ gross profit MAXBIT เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญหนึ่งแน่นอนที่จะช่วยขยายตัวเลขตัวนี้ส่วนเรื่องที่2นะการเพิ่มฐานลูกค้าอย่างที่คุณพิทักษ์เรียนแจ้งไปแล้วตอนนี้เรามีการ target จาก 17 ไป 30 ซึ่ง 25% เนี่ยเป็น user ที่เป็น internet user นะอาจจะไม่ใช่ฐานลูกค้าที่มีการ overlap สูงกับฐานลูกค้าปัจจุบันมาก่อนอันนี้เราก็ในระหว่างเดียวกันก็คือจะช่วยเสริมสร้างว่าเพิ่มจำนวน member เพื่อ Max World หรือ Max Citizen Ecosystem เรื่องที่ 3 เรื่องสุดท้ายนะครับความคาดหวังเนี่ยก็คือเราก็เพิ่งได้ใบอนุญาตตัว e-wallet จากทางแบงก์ชาตินะครับ e-money แน่นอนเนี่ยมันสุดท้ายแล้วนะครับมันจะมี seamless integration ระหว่าง2แพลตฟอร์มแน่นอนเพราะว่ามันมีการแชร์เทคโนโลยีกันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นขาซื้อไอ้ขาถอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทั้งนู้นนี้เนี่ยผมขอเพิ่มพูดเป็นภาพใหญ่แล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ MAXBIT ทำหน้าที่เป็นอะไรสำหรับ Max World Ecosystem MAXBIT เนี่ยจะเป็น bridge สะพานเชื่อมระหว่าง Max World Ecosystem โลกแห่งอนาคตแห่งการเงินแต่ว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองซึ่งไม่ว่าจะรวมไปถึงสินทรัพย์ดิจิทัลที่เรารู้จักกัน Bitcoin Ethereum อะไรก็แล้วแต่แต่มากกว่านั้นก็คือ Ecosystem ของพวก DeFi Decentralized Finance หรือว่า Metaverse ก็ตามก็สรุปเนี่ยก็ทำมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าคำถามหลักเลยคือเฮ้ยแล้วเราจะเห็น MAXBIT เมื่อไหร่บริษัทเราเนี่ยจัดตั้งเสร็จตั้งแต่ 9 August ปีที่แล้วซึ่งก่อนหน้าที่เราจะจัดตั้ง JV ขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็มีการศึกษาตลาดนี้มาอย่างดีเกิน1ปีนะครับก่อนที่จะหา partner ที่ถูกต้องอะไรก็แล้วแต่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยอยู่ในระหว่างการเจรจาหารือกันทางกลต.นะครับแต่ทั้งนู้นทั้งนี้เนี่ยผมอาจจะรีวิว information ไม่ได้มากกว่านี้แต่พูดได้แค่ว่าตอนนี้เรามีการเจรจาหารือกันทางกลต.มากว่า4เดือนแล้วนะครับเกือบ5เดือนแล้วคาดว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับผมน่าจะมี ข้อมูลที่ค่อนข้าง significant ให้มาอัปเดตสไลด์สรุปตัว story ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนาะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็แน่นอนก็สามารถที่เว็บไซต์ www.maxbit.com ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อทางทีมงานเพื่อจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย
บริษัท MAXBIT เนี่ยเป็นบริษัทที่ JV ร่วมกันระหว่างบริษัท PTG เนาะซึ่งผมน่าจะไม่ต้องเล่าประวัติทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว กับบริษัท Unit ครับซึ่งจริงๆ บริษัท Unit เองเนี่ยเขาเป็นสตาร์ทอัพซึ่งเป็น specialist เนาะคือประสบการณ์ของเขาเนี่ยก็คือเขาทำไม่ว่าจะเป็นลงทุนเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลพัฒนาระบบขุดอะไรพวกนี้ในเรื่องของ FinTech Blockchain สินทรัพย์ดิจิทัลคือทำมาหมดแล้วมือกันระหว่าง PTG ซึ่งมีฐานลูกค้าเยอะอยู่แล้วมี network มี brand effect เนี่ยบริษัท Unit ซึ่งก็คือมี technical know-how ในการที่จะพัฒนาระบบพวกนี้ขึ้นมารูปแบบการ JV หรือการร่วมลงทุนเนี่ยก็คืออย่างที่บอก2 party เนี่ยซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งคู่นะครับถือหุ้น 35% ทั้งคู่เท่ากันเนี่ยก้อนแรกอยู่ที่ประมาณ 300 ล้านนะครับเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อขอใบอนุญาตนะครับเรื่องที่ 1 กับ 2 ก็คือพัฒนาไอตัวระบบและแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอันใหม่ขึ้นมา เพื่อให้ user มาซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเข้าถึงได้สำหรับทุกกลุ่มลูกค้านะจะไม่ใช่แค่คนที่เรียกว่าเป็น advanced trader เท่านั้นแผน ที่จะทำเรื่องของ fleet card หรือว่าเรื่องของ e-wallet ตั้งแต่สมัย 2-3 ปีที่แล้วนะครับซึ่งเราก็อยากเอาเทคโนโลยีข้อดีของบล็อกเชนมาใช้งานกฎหมายในไทยนะครับ regulation มันมีความชัดเจนขึ้นมันมีความเคลียร์ขึ้นมันมีความเอื้อด้วยอัตราการโตกินนี้มันเด็กมากถูกไหมครับจริงๆ Bitcoin นะมีมาได้แค่ปีนิดๆเองเห็นจากอัตราการเติบโตแล้วก็สถิติต่างๆแล้วก็บอกโอเคมันน่าจะเป็นอะไรที่เราควรจะต้องลงไปแข่งขันจริงจังแล้วแหละด้วยฐาน member ที่เรามีกว่า 17 ล้านคนอะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ตอนนะครับเราก็ต้อง mention ว่ามีเจ้าหนึ่งเป็นยูนิคอร์นเจ้าที่ 2 ในประเทศไทยนะครับที่ทำธุรกิจนี้ก็คือเป็นอะไรที่เราสนใจอยู่แล้วเพราะงั้นก็เลยจะเป็นรูปแบบเน้น ease of use จะทำไงให้ user ที่ไม่ใช่ user ที่ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้วนะเข้ามาซื้อขาย เพราะฉะนั้นเราจะเน้น ease of use functionality ใช้ง่ายใช้เร็ว ส่วนประกอบเนี่ยโจทย์มันใหญ่มากส่วนประกอบมันมีหลายส่วน แล้วสุดท้ายมันก็คือนะครับคล้ายๆแล้วกัน Coinbase นะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Coinbase ที่อยู่ในอเมริกาและอังกฤษนะครับหรือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Revolut ฟอร์มที่พัฒนามาเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงในการลงทุนได้ไม่ใช่คนที่เป็นเรียกว่า expert investor เท่านั้น พัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาเลยเนาะชื่อว่าแพลตฟอร์ม MAXBIT เนี่ย มีเรื่องของการ seamless integration ระหว่างไอตัว e-wallet ของทาง MaxCard กับ MAXBIT นะครับแต่ทางนู้นนี้ก็คือ user จะซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือต้องซื้อผ่านตัวแอปพลิเคชัน MAXBIT เราได้รับ license มา 10 ใบนะครับจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยใต้บริษัท MaxCard อันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของ e-money กับ e-wallet โดยเฉพาะส่วนของมุมกลตหรือว่ามุมของ MAXBIT โดยเฉพาะเนี่ยระหว่างการปรึกษาหารือและเตรียมเอกสารเพื่อยื่นขอใบอนุญาตนะครับครับผม ไทม์ไลน์เนี่ยจริงๆ รวมแล้วกันนะก็คือฟอร์มตัวแอปพลิเคชันที่ user จะใช้เทรด Product ของเราเองเราพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงปรึกษาหารือหรือว่ารอใบอนุญาตซะมากกว่า Product เนี่ยที่ผมเรียนแจ้งนะครับก็คือมันจะเป็น Product ที่ต่างกับพวก Exchange ของสินทรัพย์ดิจิทัลที่เชิงนะครับพวก Exchange เนี่ยก็คือพูดตรงๆคือค่อนข้างใช้ยากใช่ไหมครับมันต้องมีซื้อตั้งอัตราขายมีการ matching เรียกว่า matching engine เนาะแต่ในรูปแบบของเราเนี่ยซึ่งใบอนุญาตที่ขอเนี่ยก็คือเป็น Digital Asset Broker เนาะหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือนายหน้าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเราเนี่ยสามารถไปจัดหาจัดซื้อจัดหา สินทรัพย์ดิจิทัลที่ลูกค้าอยากได้จากที่ไหนก็ได้แล้วก็มาเสนอราคาให้ลูกค้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเรามีการแชร์ราคาให้ลูกค้าซึ่งลูกค้าสามารถเปิดดูในแอปเราได้เลยว่าถ้าคุณซื้อที่ Bitkub ขออนุญาต เอ่ยชื่อนะครับ Bitkub เท่านี้ซื้อที่ Zipmex เท่านี้ซึ่งเราก็จะพยายาม aggregate หรือว่าเอาราคาที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าณตอนที่ลูกค้าซื้อกับแพลตฟอร์มเรานะครับสุดท้ายเวลาคิดว่าจะลงไป commit ในธุรกิจอะไรจริงๆเราไม่เคยมองต่ำกว่าที่2นะครับแต่ว่าระยะเวลาที่เราจะใช้ในการไป achieve ในส่วนนั้นนะอันนี้อาจจะตอบยากนิดนึงนะครับเนื่องจากมันเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหม่และกำลังเติบโตอยู่นะครับ แต่ว่าทั้งนู้นทั้งนี้ก็คือเราต้องเป็นที่2ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่ commit เรื่องไทม์ไลน์แล้วกันว่าเมื่อไหร่นะครับอย่างน้อยที่2เนาะแต่ว่า ideally ก็คือเราอยากเป็นที่1นั่นแหละเราเห็นอีกเจ้านึงเป็นยูนิคอร์นแล้วเราก็อยากจะเป็นยูนิคอร์นตามนะครับหลักๆแล้วนะครับก็คือจับตามอง อย่างที่ผมบอกอย่างที่พวกเราจริงๆมีการ commit ไว้ก็คือสิ้นปีเราน่าจะมีอะไรชัดเจน กว่านี้มาอัปเดตก็อยากให้ทุกคนจับตามองนะครับเพราะว่าสิ่งสุดท้ายแล้วถ้าเราประสบความสำเร็จสิ่งที่เราพัฒนา มันจะเปลี่ยนวงการสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยจริงๆเพราะเราจะไม่ได้มองแค่จำนวน10ล้านคนที่เป็นผู้นักลงทุนแล้วแต่เรากำลังจะมอง56แต่ว่า 54.5 ล้านขออภัยครับนั่นคือตัวเลขที่เราเล็งนะครับครับผม
Customer แต่ว่า ถ้าเรามองให้มันกว้างกว่านั้นเราพยายาม target ลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่มันเป็น blue ocean ซึ่งมองว่า credible ในการ convert มาก จำนวนการเทรดต่อวันมันเยอะขนาด revenue ที่มันจะสร้างให้กลุ่ม PTG ได้มันคือขนาดไหนภายในสิ้นปีนี้มีอะไรแน่นอนแต่ผมไม่อาจจะตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่ามีอะไรแน่นอน